พระประจำวันเกิด ปางทวายเนตร ปางห้ามพยาธิ ปางโปรอสุรินราหู ปางอุบาท ปางสมาธิ ปางรำพึง ปางหน้าปรก ปางป่าเลไล พระประจำเดือนเกิด ปางปูกรรมฐาน ปางชี้มาร ปางแสดงโอวาทพระนิโมกข์ ปางนาคาวโล ปางทันทรราช ปางมารวิชัย ปางเรือนแก้ว ปางปฐมเทศนา ปางพระกิ ปางปฏิสถานรอยพระบาท ปางลีลา ปางประธานภัยแบบนั่ง พระประจำปีเกิด ปางโปอรวคยะ ปางโปพุทธมารดา ปางโปพระกปรม ปางอธิษฐานเมฆบัญชี ปางโปคริมาโจร ปางรับอุทกัง ปางสนเข็ม ปางประธานพรแบบยืน ปางปฐมบัญญัติ ปางรับวัตถุปายาต ปางชี้อัครสาวก ปางโปพระยาชบูดี พระพุทธรูปปางต่างๆ ปางปัจจุบันขณะ ปางทุกรกิริยา ปางทรงสุบิน ปางสวยวัตถุปายาต ปางลอยถาด ปางรับยาขา ปางจงกรมแก้ว ปางฉันผลสมอ ปางประสานบาท ปางรับสาตุก้อนสัตุผง ปางพระเกศธาตุ ปางประธานเอวิกุ ปางห้ามสมุทร ปางประทับเรือ ปางแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ ปางโปรดพุทธบิดา ปางรับผลมะม่วง ปางแสดงยมกะปาฏิหาริย์ ปางเบิกโลก ปางเสด็จลงจากดาวดึงส์ ปางห้ามแก่นจันทร์ ปางสมาธิเพชร ปางประทับยืน ปางขอฝน ปางส่งน้ำฝน ปางชี้อสุภะ ปางขับพระวักกะลิ ปางประธานพรแบบนั่ง ปางโปรดช้างนาราคีรี ปางพิจารณาจราธรรม ปางแสดงโอฬารกายนิมิ ปางมาร ปางภูมิอายุสังขาร ปางทรงพยากรณ์ ปางโปรดสุภัทะ ปางปรินิพพาน